เอาล่ะก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับวันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม GTA San นะครับตามคำเรียกร้องนะครับสวัสดีครับ วันนี้มีข่าวร้ายจะมาบอกนะวันนี้ผมจะกลับไป cast แก๊ง Star Vegas นะไม่จะไม่กลับมาหาแซนอีกแล้วนะจะไป cast Star Vegas นะ Star Vegas แล้วก็อะไรไม่รู้นะผม ไปเดี๋ยวเราไปเริ่มเกมกันเลย เป็นคลิปนี้คือคลิปสุดท้ายของคลิป GTA San อะ คือว่า ผมไม่อยากจะลาหรอกแต่คือผมก็ต้องไปจริงๆนะ ผมไม่ทำภารกิจนะคราวนี้ผมจะมาป่วนเมืองอะ คราวนี้ผมจะมาป่วนเมือง คราวนี้ ผมไม่ยอมแน่แล้วผมจะมาป่วนเมือง ผมจะมาป่วนเมืองให้ดู วิธีการป่วนเมืองแบบถูกวิธียิ่ง มาเลยมาเลยตำรวจ ตำรวจมาแล้วเหรอตำรวจเอ้ยตำรวจมาแล้ว หนึ่งเดี๋ยวเรารีบไป เราไปป่วนเมืองกัน มาดิ ไป ไปไปเดี๋ยวเราไปเกียนคันหน้า เฮีย คลิปสุดท้ายแล้วโว้ยจัดหนักๆหน่อย ไป ไปเลยไปเลย ปึ๊บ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 แตกไป ไป อุ้ยอู้ โดนจับไอ้เหี้ยได้ตำรวจเล่นอย่างนี้กับกูได้ได้ได้ อ๋อ มันกล้าเล่นอย่างนี้กับผมใช่ไหมครับท่านผู้ชมได้เดี๋ยวผมจะเล่นอย่างนี้กับมันได้ได้เลยตำรวจ หน้าโง่ได้เลย เดี๋ยวจะเข้าไปป่วนยันโรงพักเลยเหี้ย ผมจะเข้าไปป่วนยันโรงพักเลย คอยดูนะ คนไหนค่ายแบบผมบ้างไอ้เหี้ยกูลงมอดเลยผมลงมอดนะฮะในคลิปเนี้ยผมลงมอด ลงมอด ไปเลย go let's do this let's go รอแป๊บโอเค ครับ มันจะมีปืนอยู่นะแป๊บนึง มาดิวะตำรวจมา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  มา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  แม่งล้างหมดโรงพักเลยอ่ะกูนะ มาถึงจะล้างหมดโรงพักเลย ปึ๊บ ไป เอาออกไปทำเหี้ยอะไรอ่ะซีจี ไม่ไป จะมาฆ่ามันในเนี้ย โอ้เข้ามาเยอะกว่าเดิมอีเหี้ยตำรวจมาจากไหน เมืองเนี้ยเมืองไม่ถือว่าเล็กนะ เหมือนมันจะมาจากไหนวะเหี้ย อุ้ย หนึ่งต้องมา save ใหม่เลยแล้วใช่ไหมวะ หนึ่งต้องมา save ใหม่แล้วเพราะว่า โดนตำรวจจับ ไม่ใช่ว่าแบบ จะง่ายๆนะเว้ยไม่ใช่ มันไม่ง่ายนะ เพราะของที่เราเสียไปจากตำรวจเนี่ยมัน จะต้องมาเก็บใหม่เลยโอ้โหแหลกแหลกแหลก จักรยานอยู่ไหนวะอยากขี่จักรยานวะอยาก รู้สึกจะย้อนยุค เราจะให้มันมาเป็นเพื่อนเรา เพื่อนเรา เพื่อนเราโอเคเดี๋ยวมันตามเรามาแน่ ดูนะมันจะตามเรามาหรือเปล่า สิงยาดองมาริงานัวมาเนระ เรมาเนนวาซียุยตีลิขสิทธิ์ปะเนี่ย มาขึ้นดิขึ้นเบ้า จะพาไปป่วนเมือง เอ้า มันไม่ขึ้นอ่ะทุกคน ไปขึ้นรถขึ้นรถ Let's go let's go let's do this let's do this let's do let's do let's go this เอ้าทำไมอ่ะไม่ออกนะ เอาเหี้ยไอ้นั่นทำไมมันไม่ขึ้นวะ เป็นเพราะอะไรวะ แก๊งสตาร์เวกัส รู้สึกเสียใจมากเลย ผมจะมาบอกความจริงของแก๊งสตาร์เวกัสนะผมใครดูคลิปนี้นะอย่า มาด่าผมนะเพราะว่า คือแก๊งสตาร์เวกัสเนี่ยผมโปรนะผมเล่นโปรนะผมไม่ได้เติมไม่ได้อะไรเหี้ยหรอกแต่ว่าไอ้350เพชรนะที่ผมบอกอะมาเรื่องจริงนะ ไม่ใช่เรื่องตอแหลอะไรเลย ตอนนี้เรามาบุกแบบเขตมันนะเนี่ย แป๊บนึง ของจริงของจริง จะมาซื้อรถ ไม่ใช่จะมาซื้อบ้านซื้อน้ำเหี้ยอะไรรถ เยอะแยะเลย ซื้อไป บ้านหลังไหน OCJ จะพาเกียนตำรวจแบบสุดๆเลย เพราะที่จำได้เพราะว่าเป็น ภารกิจสุดท้ายที่เราจะอยู่ด้วยกัน แตกตำรวจไปไปไปเดี๋ยวพาไปป่วนเมือง ต้องแบบมาแบกภาระไอ้พวกเหี้ยสามตัวเนี้ย ยิง ชน จะล่อมันไปที่ไหนดีวะ ปึ้งอุ๊ย อยู่แบบนั้นแหละอยู่แบบนั้นอ้าวเหี้ยผมหน้าเหี้ย สัตว์แบบ โคตรได้อะ แบบ ภารกิจสุดท้ายแล้วเว้ย ไป หินเว้ยเหี้ย อินก็ต้องมี CJ นะไม่ใช่รูแปงนะ มีอินก็ต้องมี CJ มี CJ ก็ต้องมีช็อกชัดช็อกนะ เขาพากันพูดกันแบบนี้โอ้โหโหโหแม่งยิงกูเลยสัตว์ เย็ดแค่ มาทำไมทางเนี้ยทางอื่นๆมีแม่งไม่ไป แบบตำรวจตามกูมาไหมวะ โอ้โอ้วอตโอเดอเฮ้ยแม่งไม่ตามอ่ะเหี้ยตำรวจ ไม่ตามอ่ะอุ้ยรถ คันนั้นอ่ะ ใครอยากจะดู GTA San คงไม่ได้ดูแล้วนะฮะ เพราะว่าคลิปสุดท้ายแล้วเด้อพี่น้องเด้อมาดูนะฮะ โอเคเดี๋ยวแบบ ผมตายตอนเนี้ยเดี๋ยวผมจะจบคลิปเลยนะฮะเพราะว่าแบบ คือแบบผมไม่อยากจากมันไปหรอกนะคือแบบ ผมก็ต้องมีอีกเกมมากมายที่ผมต้องไปเล่นอีกนะ ไม่ใช่แค่ GTA San อย่างเดียวนะ คือต้องมีอีกเกมมากมายนะครับผม แป๊บนึงเดี๋ยวยิงรถใส่ตัวเองเลย มึงก็ตายไปพร้อมกับกูนี่แหละตำรวจ ตายไปพร้อมกับกู โอเคนะเดี๋ยวผมจะมาลบให้ดูเลยเดี๋ยวผมจะมาลบให้ดู ไม่อยากจากแกไปเลยนะ GTA San ฉันขอบายบายกับแกว่ะเยอะไม่อยากจากไปเลย โอเคลบแล้ว ตึ๊บโอเคลบให้ดูแล้วนะคะท่านผู้ชมครับ มอดก็ลบนะโอเค <coughs> ตอนนี้ก็ลบ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเป็นเท่านี้นะครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ